โอ้โห พวกเจ้าเป็นผู้โค่นราชสีห์ลงหรือนี่ โอ้โห สุดยอด สุดยอด สวัสดีค่ะ ดูสิคะวันนี้สองสาวทำอะไรกันอยู่เอ่ย โอ้โห พี่ชามี โอ้พี่ชามีต่อเองหมดเลยใช่ไหมคะ โอ้ยเก่งมากสุดยอดมากเลยแบ่งกันเล่นค่ะ โอเค วันนี้สองสาวกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ นี่ฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้ว นั่นก็คือไปฟังนิทานกันเลย สนุกแน่นอนค่ะ ไปค่ะเด็กๆ นิทานเรื่องแรกของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องหมาล่าเนื้อกับสุนัขจิ้งจอก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าอันกว้างใหญ่ ได้มีสัตว์มากมายอาศัยอยู่ เช่นเดียวกับหมาล่าเนื้อฝูงนี้ ที่กำลังเดินทางไปหาอาหารในป่า ไปไปพวกเรา วันนี้นะต้องได้เหยื่อนะวันนี้หิวแล้วนะ ใช่แล้วใช่แล้ว พวกเราต้องช่วยกันล่านะ จะได้เสบียงกลับมาเยอะๆ เมื่อพวกมันตกลงกันแล้วก็ไม่รอช้า มุ่งหน้าเดินทางเข้าไปในป่าลึกทันที เวลาผ่านไปไม่นานนัก พวกมันก็ได้พบเข้ากับซากและหนังของสิงโตตัวหนึ่งกองอยู่ พวกเราทางนี้ทางนี้มาดูสิค่ะเจออะไร โอ้โห นี่มันซากของสิงโตเจ้าป่าเลยนะนี่ ไปไปพวกเรากินกันไป หมาล่าเนื้อแต่ละตัวได้เคี้ยวเศษเนื้อสิงโตกินกันอย่างอร็ดอร่อย โอ้อร่อยจริงๆเลยวันนี้ไม่คิดเลยนะว่าจะได้อาหารอันโอชะขนาดนี้ <laughs> หมาล่าเนื้อตัวหนึ่งได้กล่าว แต่ต่อมาไม่นานนักขณะที่พวกหมาล่าเนื้อกำลังอร็ดอร่อยอยู่นั้น ก็ได้มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินผ่านมาเห็นเข้า เจ้าสุนัขจิ้งจอกจึงถามเหล่าหมาล่าเนื้อว่า โอ้โห พวกเจ้าเป็นผู้โค่นราชสีห์ลงหรือนี่ โอ้โห สุดยอด สุดยอด หมาล่าเนื้อได้ยินเช่นนั้นจึงตอบกลับไปว่า เปล่าหรอก พวกข้าก็แค่พบซากของราชสีห์ตอนที่เดินเข้าป่ามาเท่านั้นเอง <laughs> สุนัขจิ้งจอกได้ยินเช่นนั้นจึงได้ตอบกลับไปว่า โอ้ มันเป็นเช่นนั้นหรอกหรือ ข้าก็นึกว่าพวกเจ้าเก่งจนโค่นราชสีห์ลงได้ <laughs> พวกเจ้ารู้ใช่ไหมหมาล่าเนื้อ ถ้าหากราชสีห์ตัวนี้นะยังมีชีวิตอยู่ พวกเจ้าน่ะคงจะได้รู้ซึ้งนะ ว่ากรงเล็บของราชสีห์น่ะ มันแหลมคมกว่าฟันของพวกเจ้าเสียอีกนะ <laughs> เหล่าหมาล่าเนื้อได้ยินเช่นนั้นก็ตอบกับสุนัขจิ้งจอกไปว่า แน่นอนละสิ หากราชสีห์ยังอยู่ใครล่ะจะกล้ามาทำกับราชสีห์ได้อย่างนี้พวกข้าไม่กลายเป็นเหยื่อของราชสีห์แทนหรอกหรือ <laughs> มามาเจ้าสุนัขจิ้งจอกมากินด้วยกันมา ว่าแล้วเจ้าสุนัขจิ้งจอกก็ได้ไปร่วมวงกินเนื้อราชสีห์ร่วมกับพวกหมาล่าเนื้อทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการสู้กับคนไร้ทางสู้ย่อมไม่ใช่สิ่งที่พิสูจน์คุณค่าและความสามารถของตนเอง ต่อไปเป็นนิทานเรื่องที่สองค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องนกกระจอกกับแมงมุมกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณต้นไม้ต้นหนึ่งที่เป็นที่อาศัยของเจ้าแมงมุมเจ้าแมงมุมตัวนี้ได้ทำรังเอาไว้ใหญ่โตเพื่อที่จะใช้ดักจับแมลงตัวเล็กๆรังของข้าช่างใหญ่โตนักไม่ว่าแมลงหน้าไหนบินมานะ <laughs> เสร็จข้าหมด <laughs> เจ้าแมงมุมได้กล่าวกับรังของตัวเองอย่างภูมิใจ แต่แล้ววันหนึ่งเจ้าแมงมุมผู้หิวโซก็รู้สึกว่าการกินแมลงตัวเล็กๆนั้นไม่ได้อิ่มท้องเท่าใดนัก และแล้วมันก็ได้เฝ้ามองดูนกกระจอกตัวหนึ่งที่กำลังไล่จับแมลงตัวเล็กๆอยู่เช่นกันเจ้าแมลงตัวเล็กมานี่มาเป็นอาหารของข้าซะดีๆเจ้านกตัวหนึ่งได้กล่าวกับแมลงที่กำลังไล่จับอยู่เป็นอาหารโดยที่ไม่รู้เลยว่าขณะนั้นเองมีเจ้าแมงมุมที่กำลังมองดูมันอยู่และเจ้าแมงมุมตัวนี้มันก็มีความคิดว่า เอข้าว่าใหญ่ของข้าเนี่ยมันก็ใหญ่นะเนี่ยสามารถดักจับเจ้านกกระจอกตัวนี้เอาไว้ได้เลยนะ <laughs> หากข้าน่ะเร่งชักใยให้หนาและกว้างกว่านี้อย่างรวดเร็วเท่าที่จะทำได้นะ <laughs> รับรองเจ้านกกระจอกตัวนี้ได้เป็นอาหารของข้าแน่ <laughs> ว่าแล้วเจ้าใยแมงมุมก็เร่งสร้างรังของตนเองให้เป็นตะข่ายดักจนสำเร็จเพื่อที่มันจะดักจับกินนกกระจอกแล้วมันจะได้อิ่มไปนานหลายๆวัน มาเสร็จแล้วใยของข้านี่เป็นตะข่ายแน่นหนาเลยนะเจ้านกกระจอกบินมาได้เลย <laughs> เจ้าแมงมุมได้กล่าวกับใยของมันอย่างภาคภูมิใจจากนั้นมันก็เฝ้ามองคอยดูว่าเจ้านกกระจอกจะบินเข้ามาในอาณาเขตของใยมันเมื่อใด และเวลาก็ผ่านไปไม่นานเจ้านกกระจอกก็ได้บินไล่จับแมลงมาทางใยของมันมานี่นะมานี่นะเจ้าแมลงมาให้ข้ากินซะดีๆเสียงเจ้านกกระจอกไล่จับแมลงมาแต่ไกลเจ้าแมงมุมจึงได้จ้องดูเอาไว้โดยไม่ได้คลาดสายตา แต่แล้วเหตุการณ์ก็ไม่ได้เป็นตามอย่างที่เจ้าแมงมุมคิดเมื่อเจ้านกกระจอกบินมาใกล้รังมันกลับบินทะลุไปได้อย่างง่ายดาย ฟุบ โอ้ย เจ้าแมงมุมทำไมเจ้าสร้างรังใหญ่โตเกะกะทางบินของข้าเช่นนี้ฮะ เจ้านกที่บินผ่านทะลุใยแมงมุมไปได้หันกลับมาต่อว่าเจ้าแมงมุม เจ้าแมงมุมจึงได้ตอบกลับเจ้านกไปว่า เจ้านกกระจอก เจ้าบินอย่างไรมาชนใยของข้าขาดวิ่นลงพื้นหมดแล้วเห็นไหม เจ้านกกระจอกจึงตอบกลับไปว่า ช่วยไม่ได้นะข้าก็บินไล่จับแมลงของข้าดีๆใยของเจ้าน่ะมันใหญ่โตเกะกะขวางทางข้าเอง <laughs> หลังจากที่เจ้านกกระจอกพูดจบก็ได้บินจากไป ปล่อยให้เจ้าแมงมุมนั้นนึกโมโหให้ตัวเองอยู่ในใจ เจ้าแมงมุมจึงได้กล่าวกับตนเองว่า ไอ้ข้านี่ช่างโง่เสียจริงที่หลงเชื่อว่าข้าจะดักจับเจ้านกกระจอกได้เฮ้ย ทั้งๆที่ใยของข้าน่ะมันไม่ได้แข็งแรงพอที่จะจับเจ้านกกระจอกได้เลยเฮ้ย จากนั้นเจ้าแมงมุมจึงได้กลับไปซ่อมแซมใยของมันเพื่อดักจับแมลงกินเป็นอาหารเช่นเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าพยายามทำสิ่งใดที่เกินกำลังความสามารถของตนเอง ต่อไปเป็นเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องหนูในเขาวัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณฟาร์มวัวแห่งหนึ่งได้มีเจ้าหนูตัวหนึ่งที่มันชอบเล่นซุกซนไปทั่ว ฮ่าวันนี้อากาศดีเหลือเกินข้าจะไปเล่นซนที่ไหนดีนะ ฮ่าฮ่า เอ ไปเล่นกับเจ้าวัวเฒ่าดีกว่านะวันนี้ต้องมีอะไรสนุกสนุกให้ข้าเล่นแน่ๆเลย ฮ่าฮ่า ว่าแล้วเจ้าหนูจอมซนก็ไม่รอช้ามันก็ได้ไปเล่นกับเจ้าวัวเฒ่าตัวหนึ่ง เจ้าวัวเฒ่าเจ้าวัวเฒ่าวันนี้ข้าขอขี่หลังเจ้าเล่นหน่อยนะ ฮ่าฮ่า เอาสิเจ้าหนูหากมันเป็นความสุขของเจ้าขึ้นมาเลย เจ้าวัวเฒ่าได้ตอบกลับเจ้าหนูจอมซนแต่เวลาผ่านไปไม่นานนักเจ้าหนูจอมซนก็บังเอิญพลัดหลงเข้าไปในช่องกลวงบนเขาของวัวเฒ่า ลาลาลาพรุบ โอ๊ะข้าเข้ามาในเขาของเจ้าวัวเฒ่าหรือนี่ เอ๊มันก็น่าสนุกเหมือนกันนะนี่ <laughs> ข้านะไม่เคยเข้ามาสำรวจในนี้เลยนะมันต้องมีอะไรสนุกสนุกให้ข้าเล่นแน่นอน เจ้าหนูจอมซนได้กล่าว แทนที่เจ้าหนูจอมซนมันจะหาทางกลับออกไปแต่มันกลับวิ่งเล่นเข้าไปลึกเรื่อยๆเรื่อยๆ ข้าว่าหน้าปลายสุดของเขาวัวมันจะต้องมีสิ่งใดซ่อนอยู่สักอย่างแน่ๆ <laughs> อยากรู้แล้วสิข้าเจ้าหนูจอมซนเอ่ยขึ้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นเมื่อวัวเฒ่าได้ยินเช่นนั้นจึงได้เอ่ยกับเจ้าหนูไปว่า เจ้าหนูเจ้าหนูเจ้าควรวิ่งย้อนกลับออกมาทางเดิมเสียดีกว่านะยิ่งเจ้าวิ่งเข้าไปลึกเท่าใดชีวิตของเจ้าก็ยิ่งสั้นลงเท่านั้นนะ <laughs> เมื่อเจ้าหนูจอมซนได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกโมโหวัวเฒ่าจึงได้พูดตอบกลับไปว่า เจ้าวัวเฒ่าเจ้านะรู้หรือไม่ว่าข้านะเป็นผู้นำของเหล่าหนูมาเสมอนะไม่มีเส้นทางใดที่จะเอาชนะข้าได้ เมื่อพูดจบเจ้าหนูก็เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆในขณะที่หนูเดินลึกเข้าไปนั้นในเขาของวัวก็เริ่มมืดลงพร้อมกับอากาศที่เริ่มลดน้อยลงทุกขณะ อ้อทำไมมันมืดอย่างนี้นะมองอะไรไม่เห็นเลยอะ <coughs> หายใจก็ไม่สะดวกเลย ข้าเริ่มหายใจไม่ออกแล้วสิ เจ้าหนูคิดที่จะเดินย้อนกลับมาทางเดิมแต่ก็สายไปเสียแล้ว ทางออกอยู่ที่ใดกันทางออกอยู่ที่ใด ข้าเริ่มหมดเรี่ยวแรงแล้วนะ สุดท้ายเจ้าหนูก็หมดแรงลงและตายในเขาวัวเสียแล้ววัวเฒ่าที่เฝ้ามองดูเจ้าหนูที่อยู่ในเขาของตนเองมาตลอดเมื่อเห็นเหตุการณ์เป็นเช่นนั้นจึงพูดว่าเฮ้ยข้าเตือนเจ้าแล้วข้าเตือนเจ้าแล้วเจ้าหนูเจ้านะไม่เชื่อฟังข้านะ เป็นอย่างไรล่ะเฮ้ยน่าเวทนายิ่งนัก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ไม่เชื่อคำเตือนของผู้หวังดีอาจพบจุดจบที่น่าเศร้า ตอนนี้นิทานจบเรียบร้อยแล้วค่ะสองสาวหลับเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ ฝากกดติดตามน้องด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแม่มีนิทานมาฝากแบบนี้อีกนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ